ชีวิตไม่ต้องรู้อะไรมาก รู้ตัวก็พอ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 49 ครับ สวยๆยามเย็นๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ 200 บาทครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณเจ้าแม่กวนอิมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ออกสำริดครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์สองหน้าครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเคลือบครับ ด้านหลังต่อโค้ดยันนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงวัดดอนครับ รายการที่ 8 ครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อออกสีเขียวก้านมะลิเลยครับ รายการที่9ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปิเลยครับ ยิ้มอย่างมีความสุขครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ บูชา2องค์300 บาทครับ รายการที่10ครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ รายการที่11ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ด้านหลังตอกโค้ดด้วยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ไม่ทราบที่ครับ รายการที่12ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ รายการที่13ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่14ครับ เป็นจระเข้หล่อโบราณครับ เนื้อเปียกทองคำครับ อักขระเลขยันต์ครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อสนิทวัดถ้ำบัวลอยครับ จระเข้มหาโชคมหาลาภครับ รายการที่15ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวล นุ่มนุ่มเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่16ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆคมๆเลยครับ นวลนวลนุ่มๆเลยครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับลงรักเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับหล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับ ใต้ฐานต่อโค้ดตัวอู่ครับ รายการที่23ครับเป็นพระสมเด็จเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังต่อโค้ดตัวอู่ครับมีคาบกู่ด้วยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่24ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ รายการที่25ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำเลยครับ รายการที่ 26 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆคมๆเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นพระนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าตรงครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อดินมันๆเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่ 28 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ตัดช่อครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นหล่อโบราณไพลีพินาศครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ 200 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ หลังก้างปลาครับ รายการที่ 33 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 34 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่ 35 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 36 ครับ เป็นพระเนื้อดินงบน้ำอ้อยครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับเลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ200 บาทจัดไปได้เลยครับ พุทธคุณเกินล้านครับราคาหลักร้อยครับ รายการที่ 37 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ 38 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่ 39 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแน่นๆแก่งๆมันๆเลยครับ รายการที่ 40 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะหลังยันยุ่งครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 41 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลหนึกนุ่มครับ มองแล้วสบายตาครับน่ามองน่าบูชาครับ บางบางเบาเบาครับ ยามเย็นเย็นครับ รายการที่ 42 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำเลยครับ รายการที่ 43 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ รายการที่ 44 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ ผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ 45 ครับ องค์นี้สวยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080 953 6529 ครับ พระเครื่องมหาชนครับ โดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ